ทีมชาติไทยครับ จะเก็บสามแต้มจากสิงคโปร์ต้องเล่นแบบนี้ในมุมของพี่เต้ย
ครับ
คู่กลางครับวีระเทพกับสารัตไม่มีชนาทิพย์สงกสินอีกแล้วเพราะอะไรธีรศิลป์แดงดาครับ
ต้องใช้ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับผมนะ
เกมเจอกับสิงคโปร์ถ้าสิงคโปร์เขาเล่นแบบนี้อาจจะเกมแรกเนี่ยเขาอาจจะเล่น ห้าสี่หนึ่ง เขาอุดแหลกเลย
ครับ คือเกมแรกเนี่ยมันเป็นเกมที่สองในกลุ่มที่คัด
อืม
เขาก็มีหวังเขาก็อยากได้แต้มเพื่อหวังเข้ารอบต่อไป แต่ตอนนี้หวังเขาไม่มีแล้ว
ครับ คิดว่าทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เกมนี้ จบเท่าไหร่ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง
สวัสดีครับ
ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับโค้ชเต้ยกับแตงโมนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายแล้วนะครับท้ายกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โหเขาเรียกว่าต้องไปรอบต่อไปเลยอ่า
ครับนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วทีมชาติไทยของเราเนี่ยตอนนี้หลังจากที่เราได้ ลงสนามในนัดที่ห้าไปนะครับได้ผลเสมอมาตอนนี้ตารงตารางคะแนนทุกท่านคงจะทราบดีกันหมดแล้วแต่มันก็มีข่าวสำคัญจากทางเกาหลีออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับนั่นคือทางด้านของโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้เขายืนยันว่าเอาจริงแน่นอนในการเจอกับทีมชาติจีนเพราะต้องการรักษาพื้นที่โถที่หนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ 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 อืม
ถ้าหากเข้าไปรอบถัดไปไงนะฮะตรงนี้ต้องย้ำกันตลอดเพราะว่าทางฝั่งเกาหลีรู้เรื่องแล้วนะฮะเขาก็ต้องการจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าโถหนึ่งเนี่ยมันจะมีญี่ปุ่นอิหร่านแล้วก็อ่าตอนนี้เกาหลีหรือออสเตรเลีย
อืมมันส่งผลอืม ครับ ครับ อืม อืม เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอ่า
อ่าเราจะไปเสี่ยงทำไม
อ่า
นะครับเจอได้แต่ไม่เจอดีกว่า
อ่า
นะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันแต่วันนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเลย
ครับ
อยากจะให้พี่เต้ยเนี่ยนะฮะวิเคราะห์ทีมสิงคโปร์
ครับผม
คือรู้ส่วนมากเราจะดูแต่ตัวเราเราดูทีมอื่นบ้างนะฮะแล้วก็ดูทีมเราด้วย
ครับ ครับ ครับ
ดูที่ว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับเกมนัดแรกเดี๋ยวค่อยมาคุยด้วยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้นะครับต้องบอกว่า
ครับ
แอร์ Carrier Copper ครับทนทานคุ้มค่าดูแลนานกว่านะครับขั้นสุดของความทนนะครับทนต่อทุกสภาวะอากาศด้วย Copper Coil ให้คุณใช้งานได้นานกว่านะครับทนจนกล้ารับประกันนะครับรับประกันคอมเพรสเซอร์นานสูงสุด สิบ ปีนะครับรับประกันอะไหล่นานสูงสุด
โอ้โห
ห้า ปีฟรีค่าแรงอีก
อืม
สาม ปีนะฮะแล้วก็สามารถสนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Carrier Official Shop นะครับมีทั้ง Shopee Lazada หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณนะครับก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่
ครับ
carrier thailand dot com หรือว่า Facebook Carrier Thailand นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับถ้าหากว่าพูดถึงนัดสุดท้ายแล้วนะครับทำความรู้จักกับสิงคโปร์ใน
อืม ครับ
ชุดนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม ครับ
นะครับเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนโค้ชนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคิดว่าสิงคโปร์นะครับในนัดแรกที่เจอกับไทยเนี่ยผลงานตอนนั้นเนี่ยไทยชนะมา สามหนึ่ง เป็นไงบ้างที่พี่เต้ยดู
ใช่ครับ ก็คือสิงคโปร์เนี่ยจะเล่นในกลุ่มเนี้ยสิงคโปร์ค่อนข้างเล่นฟุตบอลช้าที่สุดในบรรดาทีมในกลุ่ม
ครับ
แล้วก็สิงคโปร์สรีระเนี่ยจะใกล้เคียงเรา
อืม
อาจจะมีนักเตะลูกครึ่งบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนจีน
อืม
ไม่ได้ใหญ่เหมือนเกาหลี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นกับสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นงานเบาที่สุดของทีมชาติไทยของเรา
อืม อืม นะครับเราทำไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากสุภโชคสารชาติตั้งแต่นาทีที่ห้าเลยเราได้เร็วด้วยเกมนั้น
ใช่ครับ ครับ จำได้เลยลูกนั้นอ่าตวัดเข้ามายิงทีเดียวเลยหายไปเลยอ่า
ครับคือต้องบอกว่าเกมนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราได้เร็วแล้วมันเปิดเลยนะ
มันปลดล็อกไงแตงโมอ่า
ครับแต่เราก็ไม่วายโดนตีเสมอนะ
<laughs> ครับใช่ครับ
เออนะครับแล้วเราก็ได้อีกสองประตูจาก
ครับ
สุพนัทเหมือนตาทั้งสองลูกเลยนะครับแล้วก็มาได้ช่วงท้ายนะฮะ
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์จะบอกว่าเขาง่ายมันไม่ใช่นะ
คือต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยการคัดบอลโลกเนี่ยทุกคนอยากเข้ารอบให้ลึกที่สุดแล้วยิ่งเข้ารอบลึกทุกคนก็หวังว่าจะไปบอลโลกรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอในการคัดบอลโลกมันจะต่างกับทัวร์นาเมนต์อื่นเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออืม
ครับ อืม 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 ครับ ครับแต่เกมของสิงคโปร์เนี่ยเกมแรกเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากเราทำประตูได้แล้วมันก็ค่อนข้างเปิดเนอะ
ครับ <clears throat> ครับ
แต่เกมเนี้ยสถานการณ์มันอาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นโค้ชก็คือทาคายุกินิชิงายะนะครับแต่ว่าตอนนั้นโค้ชของไทยก็คือมาโน่โพกิ้ง
ครับ ครับ ครับ
กลุ่มเราเนี่ยเปลี่ยนโค้ชมาหมดแล้วนะครับทั้งสองทั้งสี่ทีมเรียกง่ายๆครับ
ครับ มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะ ว่าทั้งสี่ทีมในกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยอืม
ครับ นะฮะตอนนี้โค้ชเขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับโค้ชเราก็เปลี่ยนแล้วมาเจอกันตัวมันก็จะต้องจัดแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าอ้างอิงจากเกมคราวที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนเยอะนะแต่ถ้าไปดูเกมเจอเกาหลีใต้สิงคโปร์เนี่ยนะฮะเขาก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน
<laughs> ครับ อ่า ครับ เขาก็เขาเรียกว่าโอ้โหคนละมิติเลยที่เราเห็นอืม
ครับอ่ะดูตัวนักเตะสำคัญสำคัญของสิงคโปร์หน่อยดีกว่าที่เขาลงในนัดเจอเกาหลีใต้นะครับเขาก็จะมีทางด้านของอ่าฮัสซันซันนี่
ครับ ครับ
นะครับมีทางด้านของเอ่ออ่าไรฮันสจวต
อืม
นะครับก็เล่นอยู่บ้านเรา
เราก็รู้จักกันหมดนะ
ใช่นะครับมีเลียวเนลทันฮานนะครับ
อืม
มีซูฟาวานซาฟูวานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทางด้านของคริสโตเฟอร์วานฮุยเซนนะครับทางด้านซ้ายอายุสามสิบเอ็ดแล้วมั้งเพิ่งมาติดทีมชาติตอนอายุเยอะแล้ว
ครับ ครับ อาจจะพีคพีคช่วงปลายอ่า
ก็คือเหมือนแบบพวกมีเชื้อต่างชาติ
อ่า
นะฮะแล้วก็ทางด้านของฮาริสฮารุนอันนี้กัปตันทีมนะครับอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันแล้วก็มีทางด้านของสจวตอีกคนนึงนะฮะจริงๆแล้วเมื่อกี้พูดผิดเป็นน้องนะครับแล้วก็มีพี่สจวตไรฮันสจวตด้วยนะครับฮาริสจวตนะครับแล้วก็มีฮามี่ซายาฮินนะครับแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ซาไฮรานนะครับแล้วก็ตัวเกาหลีมั้ง ซองอุยยองนะ
คนนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะเท่าที่ผมดูเนี่ยเพราะมีความเร็วคล่องด้วยอืม
ครับ ครับแล้วก็อิกซันฟานดี้อันนี้คือตัวทั้งหมดของเขาที่ลงในเกมเจอกับเกาหลีใต้จะโดนไปเจ็ดอ่ะ
ครับ เจ็ดเม็ดพอดีเลย
เปลี่ยนแน่นะ
เปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีการปรับแน่นอน
คือใครจะบ้าเอาลงเหมือนเดิม
คือต้องมองอย่างนี้ด้วยครับว่ามันเป็นเกมนัดสุดท้ายของสิงคโปร์แล้วผมเชื่อว่าสิงคโปร์เนี่ยอาจจะให้โอกาสบางคนได้เล่น
ครับ อืม อืม
แล้วก็ทดลองนักเตะเขาเรียกว่าที่จะใช้งานในอนาคตบางตำแหน่งผมเชื่อนะอืม
อืมอืมนะครับเพราะฉะนั้นมันแต่เขาจะกล้าแบบลองเยอะเหรอ
ไม่เปลี่ยนหมดอาจจะเปลี่ยนคนสองคนอะไรเงี้ยเพื่อว่าเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเตรียมทัวร์นาเมนต์อื่นก็ว่าไป
อ๋ อ เออหรือจะเคี่ยว
อืม
อยากจะพาไทยไปด้วยอะไรอย่างนี้มีมีโอกาสคิดกันไหม
มีโอกาสเป็นไปได้อย่าลืมนะโมคนที่ได้ลงเล่นน่ะไม่เคยลงเล่นแล้วมาลงเล่นเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดี
ครับ อืม อืม
อันนี้น่ากลัวตรงเนี้ยเพราะอยากจะโชว์
ครับ อยากจะโชว์
ว่าเฮ้ยเราอยากเป็นตัวจริงทีมชาติหรือเราอยากย้ายทีมที่ดีขึ้นเพราะว่าการเจอไทยแลนด์หมายความว่าเขามีโอกาสออกมาเล่นนอกประเทศถ้า
อืม
คนไทยดูมันมีโควต้าอาเซียนในไทยลีกเฮ้ยคนนี้เล่นดีซื้อเลย
อื
มันมีอย่างนี้ด้วยอืม
มนะฮะก็เล่นเพื่อตัวเอง
ครับ
เล่นเพื่อตัวเองนะครับนักเตะที่ดูแล้วเนี่ยนะครับค่าตัวแพงที่สุดของทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยอันดับแรกคืออิรฟานฟานดี้
ครับ อันนี้แน่นอน
เราก็เห็นกันอยู่แล้วอิรฟานฟานดี้ผลงานของเขาก็โอ้โหลงสนามสิบเก้านัดตอนนี้นะครับแล้วก็ยิงไปหนึ่งลูกนะครับในไทยลีกแต่เล่นน้อยปีนี้เล่นสิบสี่นัดเอง
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็ติดทีมชาติมาสี่สิบแปดนัดนะฮะ
ครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยก็คงเป็นตัวหลักแต่ว่า ด้วยสภาพก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มาก
อืม
นะครับก็ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันรองลงมาก็อิกซานฟานดี้นะครับ
อืม
ก็เล่นอยู่ บี จี เหมือนกันนะครับ
ก็คือแก๊งเดียวกันอ่า
พี่น้องกันนะครับแล้วก็ เล่นไปยี่สิบห้าเกมนะครับทั้งหมดทั้งมวลในบ้านเรานะครับ
ครับ
ไทยลีกสิบแปดเกมยิงไปแปดประตูนะครับรวมทั้งหมดสิบเอ็ดประตูก็นี่ผลงานเขาแล้วก็ติดทีมชาติมาสามสิบหกนัดยิงสิบเจ็ดนะ
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะอืม
ให้กับสิงคโปร์เออไม่ไม่ขี้เหร่นะครับส่วนที่พี่เต้ยบอกว่าซองอุยยองเนี่ยนะครับติดทีมชาติมายี่สิบห้านัดยิงสี่แอสซิสต์สี่นะครับ
ครับ ครับ
เอออันนี้ก็คือผลงานของเออนักเตะ
ครับ
ที่น่าสนใจของทีมชาติสิงคโปร์มาอัปเดตให้ฟังแต่จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยผมว่าชื่อชั้นเนี่ยนักเตะไทยเหนือกว่าแต่ว่าอยู่ที่การเล่นและลงไปเราจะทำยังไงให้เหนือกว่าเพราะฉะนั้นต้องถามพี่เต้ยว่าเกมเจอกับสิงคโปร์ถ้าสิงคโปร์เขาเล่นแบบนี้อาจจะเกมแรกเนี่ยเขาอาจจะเล่น
ใช่ครับใช่ครับ
ห้าสี่หนึ่ง เขาอุดแหลกเลย
ครับ คือเกมแรกเนี่ยมันเป็นเกมที่สองในกลุ่มที่คัด
อืมอืม
เขาก็มีหวังเขาก็อยากได้แต้มเพื่อหวังเข้ารอบต่อไปแต่ตอนเนี้ยหวังเขาไม่มีแล้วเขาจะเล่นอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นการทดลองระบบอาจจะเป็นการทดลองนักเตะบางตำแหน่งหรืออาจจะเป็นการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีในนัดสุดท้ายอืมมันมีสามกรณี
อืม ครับ อืม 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 ครับแต่ไม่น่าที่จะมาห้าไหม
ผมคิดว่าเจอไทยก็ต้องกลัวโดนเยอะเหมือนกันนะ
เออ
มันศักดิ์ศรีนะโมบางทีมันโดนยิงสี่ลูกห้าลูกเนี่ยมันอายนะเออโค้ชก็ต้องอายนักบอลก็อายบางทีอาจจะปรับความชัวร์ไว้ก่อนพอชัวร์แล้วอ่าแล้วจะเล่นยังไงหรือแบบเฮ้ยเอาเสมอเฮ้ยมีโอกาสโต้กลับเอาชนะแต่ผมโค้ชทุกคนไม่มีใครชอบความพ่ายแพ้
เออ มันก็ไม่ใช่ อืม ก็โดนน้อย อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิงคโปร์มาก็ต้องมาเล่นเกมรัดเกมรับที่รับรัดกุมเออแล้วก็รอจังหวะโต้กลับหรือไม่ก็
รอสวน
หาจังหวะครองบอลในพื้นที่แดนกลางและโจมตีไทยอืม
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทีมชาติไทยครับ จะเก็บสามแต้มจากสิงคโปร์ต้องเล่นแบบนี้ในมุมของพี่เต้ย
ครับ
นะฮะนี่ฮะ สี่สี่สองไหมเออ
ก็ปรับครับนัดนี้ก็ต้องลุยเต็มที่อ่ะต้องชนะและต้องยิงได้ไม่ต่ำกว่าสองลูกอ่า
ครับ ครับคือสองลูกนี้ไม่น่าจะพอต้องสามเลยถ้าถ้าเผื่อเปิด
อ่า เอาให้ขาดไปเลยอ่า
เอาให้ขาดไปเลยนะครับสองลูกนี้ต้องมาดูฝั่งนู้นอีกแต่ว่าถ้าสามลูกแล้วเขาแพ้จบเลย
ครับ โอ้จบครับ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ผู้รักษาประตูใช้สรานนท์เนาะ
ก็ต้องใช้แหละครับตอนนี้
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างอ่า
เอ่อข้างในอาจจะดูแล้วมาซ้อมได้แต่ไหวจริงไหมอันนี้ต้องเลือก
เราก็ต้องเช็คอะเช็คแล้วเช็คอีกอะ
แต่เราเอาชัวร์ไว้ก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวแก้ค่อยว่ากัน
ครับ ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าถึงวันเวลาก่อนแข่งอย่างเงี้ยอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ได้เพราะนั้นเราลงตรงนี้ไว้ก่อนเอาสลานนท์ลงอืม
อืม เสียหายไหมมีอะไรไหม
เสียหายไหมไม่เสียหายแต่ต้องปรับจังหวะให้ทันอย่างสลานนท์เขาต้องปรับจังหวะการเล่นกับเพื่อนในการคัดบอลโลกพวกนี้ครับติดนิดหน่อยอ่าแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอืม
อ่า อืม นะครับแผงหลังสี่คนครับมีเปลี่ยนเนี่ยฮะไล่เรียงเลยครับ
ผมว่าสุพรรณกับเอเลียสเนี่ยต้องลงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเสียดายไปหน่อย
ครับ ครับ
ศรีสดาก็ทำดีทุกอย่างนะแต่ว่า
อืม
กลางอากาศอะความใหญ่ความสูงมันมีมันหายไปอะคราวนี้แหละต้องใช้
อืม และสิงคโปร์เขาจะโจมตีเราลูกบอมเหรอ
นัดเนี้ย ก็ต้องมีบ้างนะเพราะว่าอย่าลืมนะศูนย์หน้าเขาเล่นลูกกลางอากาศดี
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตรงนี้ไว้ก่อนเพราะนัดที่แล้วเราเห็นแล้วว่าเราโดนโจมตีลูกกลางอากาศเนี่ยมีปัญหามาก
อืม อืม
อืมเพราะเอเลียสเนี่ยเขาเด่น
นะครับแล้วเราจะบิว เราจะบิวอัพได้ไหมสองคนนี้
ได้
ครับ
ฝากได้หมดตรงกลางฝากสารัตฝากวีระเทพฝากทางซ้ายก็ฝากได้ฝากทางขวาก็ฝากได้พวกเราเล่นบอลกับพื้นได้ดีหมดอืม
อืมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่เอ่อกฤษดาลงมาเนี่ย
ครับ
อิชิอิเขาก็มองว่าอยากจะบิวอัพให้มันดีเลยใช่แต่ว่าดอเลาะเนี่ยอาจจะดูแล้วเนี่ยมัน
เขาเป็นบอลบิวอัพดีอ่า ไม่เนียนเท่ากฤษดาอ่า
ไม่เนียนเท่ากฤษดาก็อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องการที่จะเซตเกมแล้วไปลุยกับเขาใช่ไหมซ้ายขวาครับเหมือนเดิมเนาะ
ครับ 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 ไม่น่าเปลี่ยนครับเพราะว่าดีอยู่แล้วนะตอนณปัจจุบันตอนนี้อ่า
อืม ทั้งธีรทรแล้วก็ทางด้านของสุพนันท์อันนี้ไม่มีคำถามน่าจะใช้เหมือนเดิมแหละ
ครับ ครับ ครับกลัวช่วงทางซ้ายกลัวนิดหน่อยคือช่วงหลังนาทีเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมเพราะร่างกายมัน
นะครับ
drop ลงเป็นธรรมชาติของอุ้มอ่า
แต่นัดแรกอุ้มโหดมากเลยนะ
โหดโหดอ่า
เออโหดมากเลยนะอ่ะคู่กลางครับวีระเทพกับสารัตไม่มีชนาทิพย์สงกสินอีกแล้วเพราะอะไร
ผมคิดว่าชนาทิพย์อาจจะยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะยังไม่ตอบโจทย์ณปัจจุบันในแท็กติกของอิชิอิหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
เพราะว่าอย่างนั้นจับลงไปแล้ว
ใช่เพราะว่าผมมองหรือว่ายังไม่สมบูรณ์จริงๆนะที่แล้วอ่ะก็ไม่ได้ลงเลยเขาเก็บไว้นัดนี้แต่ว่านัดเนี้ยผมก็เชื่อว่าก็ยังอาจจะต้องไม่สตาร์ทเพราะว่า
อืม อืม
ดูจังหวะเพราะว่านัดที่แล้วก็เล่นได้ดีในครึ่งแรกถ้านัดนี้เล่นได้ดีครึ่งแรกแล้วยิงเยอะเจอาจจะไม่ต้องเล่นเลยก็ได้แต่ถ้าเล่นในครึ่งแรกยิงได้หนึ่งศูนย์หรือเสมอเจอาจจะต้องลงมาเล่นในช่วยในครึ่งหลังอืม
อืมนะฮะอันนี้มองเป็นทีเด็ดมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
แล้ววีระเทพล่ะครับเกมนี้น่าจะมีบทบาทขนาดไหนกับสารัตบูบุ่นยังไงดี
โอ้โหผม ผมบอกเลยนะสารัตเนี่ยเก็บงานละเอียดวีระเทพเก็บงานละเอียดแต่สิ่งที่ต่างกันคือวีระเทพจ่ายบอลดีมากในระยะไกลส่งบอลอย่างเขาที่แล้วเราขึ้นนำเนี่ยวีระเทพส่งให้ปึ้งส่งให้สุภชัยสุภชัยตวัดมาให้เช็คเช็คมงเลยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ผมชอบวีระเทพเล่นอย่างนี้มากและความชัวร์ของเขาชัวร์นิ่งเก็บบอลได้ดีแย่งบอลได้ดีอืม
อืม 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 ครับและสารัตอ่ะสารัตเพราะว่าเขายิงไกลดีนะเกือบเข้านะสามเหลี่ยมเลยนะ
สารัตก็มีจังหวะไง สารัตถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็โดนเขายิงเหมือนกันหรือเผลอเมื่อไหร่เขาก็สอดแทรกขึ้นมาแล้วแทงช่องสั้นดีอืม
เออ เพราะฉะนั้นพี่เจรอก่อน
อาจจะต้องรออ่ะผมพูดจริงๆในเมื่อแท็กติกมันเป็นอย่างเงี้ยอ่า
<laughs> เออนะฮะ
อืม
สุภโชคครับหมดคำถามแต่อยากพูดอะไรถึงเกมนี้ไหม
โอ้โห นัดที่แล้วเนี่ยผมเห็นเล่นนะนะผมขนลุกเลยนะ
ครับ
วิ่งได้ยังไงวิ่งหนักตลอดเวลาแต่ว่าดูที่กล้ามเนื้อดูที่เชฟเขาดูแล้วโอ้โหเนี่ยแหละมันคือการที่มันเล่นลีกสูงๆแล้วคุณภาพร่างกายมันดีขึ้น
เออมันเก้าสิบนาทีเลย นี่ขนาดทีมรองบวยนะ
ทำให้มันเล่นได้ อ่ะแต่ว่าคุณภาพมันสูงไงมันมันมันเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ตลอดเวลามันหนักมากอืม
ครับ แต่เช็คมันแบกทั้งทีมเลยตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็แบกทั้งไทยแบกทั้งที่นู่นเลยบอกให้แต่ต้องยอมรับว่าดีจริงๆ
<laughs> เออนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าแซวหน่อยเพราะมันโหดฟอร์มดีจริงๆนะฮะเช็คคือดีมากนะครับเจริญศักดิ์ครับต้องเพิ่มอะไรไหม
อ่า ครับ โอ้ยอมผมยอมครับ เพิ่มเหรอเพิ่มทีเด็ดอีกหน่อยนึง
ครับ
อ่าผมว่าเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาผมว่านัดเนี้ยเขายังได้ลงตัวจริง
ครับ
และเขาจะทำได้เขาสอดแทรกอยู่เขาหาจังหวะจบอยู่นะเขาขึ้นมาตลอดบางทีเขาขึ้นมาแล้วเขาส่งให้เพื่อนเป็นเป็นทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามอยู่ใช่
อืม แต่ไปไล่ซะเยอะใช่ไหมเกมจีนเนี่ย
ช่วยบล็อกไงช่วยบล็อกเพราะว่าจีนก็ตัวตันอย่างเดียวเลยแต่เขาตัวเล็กเขาก็พยายามชนอ่า
เออ ครับสุพนัทเหมือนตาครับ
ขอความคมขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ครับเอาจริงนะอันเนี้ยทุกคนเห็นเหมือนกันหมดแหละก็คือสุพนัทดีครบทุกอย่างอย่างเดียวเลยยิงไม่เข้า
อืม อืม แต่ต้องใช้ชั่วโมงนี้เขาเรียกว่า
เออ ร่างกายขนาดนี้หาพื้นที่หาโอกาส
มุมมองมุมมองยุโรปแล้วได้เห็นแล้วใช่ได้เห็นได้ซ้อมได้โดนเพราะนั้นต้องเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะอ่ารออย่างเดียว
vision เออ รอประตูแค่นั้นเลย เออนะฮะก็เดี๋ยวพ่อบอกว่านี่บิดข้อเท้าหน่อยเรียบร้อยตำรามาแล้ว
อ่า ตำรามาแล้วรอรอรอนายกรอรอรอนายกอนุมัตินี่อีกนิดนึงอ่าอ่า
เออ ใช่นะฮะธีรศิลป์แดงดาครับ
ต้องใช้ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับผมนะเพราะอะไรรู้ไหมครับมุ้ยไม่ใช่แค่เป็นศูนย์หน้าที่ยิงเดียวมุ้ยเป็นศูนย์หน้าที่สร้างโอกาสสามารถดึงดึงให้คู่ต่อสู้มาอยู่กับมุ้ยแล้วมุ้ยสามารถแทงบอลให้อย่างนั้นเราชนะ
อืม อืม
สามหนึ่ง เนี่ยมุ้ยจ่ายทั้งนั้นเลยนะจ่ายให้
ครับสองลูก
ใช่
อืม
มุ้ยจ่ายมุ้ยดึงคู่ต่อสู้ลงมาแล้วมุ้ยทำทางจ่ายให้แล้วก็ยิงประตูได้ มุ้ยเขาไม่ใช่มีแค่การอยู่ในกรอบมุ้ยเขาเล่นนอกกรอบได้ด้วย
อืม อืมนะครับอ่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการเผชิญหน้ากันนะฮะสำหรับ
เออ ครับ
สิบเอ็ด ตัวถ้าหากว่าลงมาแบบนี้นะเราอ้างอิงจากเกมที่แล้วแล้วกันนะฮะทั้งสิงคโปร์แล้วก็ไทย
โอ้โห ครับใช่ครับ ครับ
คิดว่าทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เกมนี้ จบเท่าไหร่
ผมว่าขาดลอย สี่หนึ่ง
โอ้โห
หรือไม่ก็สี่แต่จริงๆอยากเลือก สี่ศูนย์ นะ
ครับ
ผมมั่นใจอ่ะขอสี่ศูนย์
เฮ้ย
แล้วกัน
สี่ศูนย์
เออ
เชื่อไหม
เออ
ตอนนี้ผมสัมภาษณ์มาสามคนสี่ศูนย์ทุกคนเลย
ผมมั่นใจอ่ะมันมันมันเป็นเกมที่แบบว่า
<laughs> เหมือนไปลอกกันบ้านมาปะเนี่ย
ไม่มันต้องระเบิดอ่ะมันต้องแบบปั้งอ่ะแล้วมันแบบไม่ใช่ว่าทีมเราไม่มีศักยภาพ
เออ
แต่ทีมเรามีความตั้งใจที่สูงและสูงแบบว่าสูงแต่ไม่โลกลนลานสูงแบบว่าเราต้องไปต่อในรอบต่อไป
อืม เออ
แล้วตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมมากทีมชาติไทย
อ่า
และเล่นในบ้านของเราด้วยที่สำคัญเรามีแฟนแฟนเป็นหมื่นๆคนมาเชียร์อืม
อืม คิดเห็นเหมือนกันสี่ศูนย์เหมือนกัน
ครับ สี่เม็ดครับผมมั่นใจ
อ่ะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
อืม ครับ
ไม่มีผิดไม่มีถูกเราแสดงความคิดเห็นกันนะครับในกรอบของการวิเคราะห์นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้
ครับ
Air Carrier Copper ทนทานคุ้มค่าดูแลนานกว่านะครับขั้นสุดของความทนทนต่อทุกสภาวะอากาศด้วย Copper Coil ให้คุณใช้งานได้นานกว่านะครับอ่ะแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ carrier thailand dot com หรือ Facebook Carrier Thailand นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวพี่เต้ยแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ